ในที่สุดครับท่านผู้ชมครับก็มาถึงตอนศึกที่หับป๋าครับเมืองหับป๋าถือได้ว่าเป็นเมืองที่มีความสำคัญสำคัญเหลือเกินแล้วครับของโจโฉนะครับเพราะว่าเป็นเมืองที่เก็บเสบียงกลางเอาไว้เสบียงกลางทำไมต้องเก็บตรงหับป๋าครับลองมาวิเคราะห์กันดูนะครับที่หับป๋าเนี่ยเป็นดินแดนที่ใกล้สามารถยกเข้าตีเกงจิ๋วก็น่าจะสะดวกพอสมควรนะครับจะยกเข้าตีกังตังก็สะดวกพอสมควรนะครับโจโฉในขณะนั้นถือได้ว่าเป็นสมุหานายกแล้วก็เป็นวุยกงเนี่ยนะฮะมีสรรพกำลังมากมายนะครับภารกิจหลักของโจโฉในขณะนั้นต้องการที่จะทำการขยายดินแดนมาบัดนี้ครับซุนกวนนั้นได้รับการเจรจาต่อรองได้รับการแลกเปลี่ยนดินแดนถึงสามเขตสามหัวเมืองที่มีความสำคัญของเกงจิ๋วไปจากเล่าปี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วซุนกวนต้องตอบแทนเล่าปี่บ้างครับก็คือทำการเข้าตีเมืองหับป๋าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการเข้าตีเมืองหับป๋าก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเพราะว่าเมืองหับป๋าเนี่ยนะมีกองทัพของขุนพลเอกคนหนึ่งของโจโฉที่ดูแลอยู่นั่นก็คือขุนพลเตียวเลี้ยวครับเตียวเลี้ยวนั้นมีความดุดันเป็นยิ่งนักเลยทีเดียวละครับว่ากันว่าฝีมือของเตียวเลี้ยวนั้นแทบจะไม่ต่างอะไรนะฮะกับกวนอูเลยทีเดียวแถมเขายังมีมิตรจิตมิตรใจต่อกันเป็นเพื่อนซีเพื่อนที่ดีต่างก๊กต่างฝ่าย Samkok Podcast ใน อี พี ก่อนเนี่ยนะครับผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับว่าซุนกวนนั้นได้ทำการเข้ายึดเมืองอ้วนเซียปราบเจ้าเมืองอ้วนเซียไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมืองหับป๋าจึงทำให้ขาดการส่งกำลังบำรุงซึ่งมีการปลูกนะฮะเพาะปลูกการเก็บเกี่ยวผลผลิตต่างๆมาเก็บเสบียงเอาไว้ที่เมืองหับป๋าสิ่งนี้ทำให้เตียวเลี้ยวเนี่ยนะครับมีความวิตกกังวลเป็นยิ่งนักละครับเพราะว่าเมืองหับป๋านั้นและก็เมืองอ้วนเซียนั้นอยู่ในเขตการดูแลรับผิดชอบนะฮะของเตียวเลี้ยวพอทราบข่าวว่าเมืองอ้วนเซียได้เสียไปแล้วนะครับเตียวเลี้ยวที่อยู่หน้างานมีรองแม่ทัพอยู่สองคนนั่นก็คือลิเตียนและก็งักจิ้นก็ปวดหัวเกาหัวแล้วครับทีนี้ก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับว่าจะทำอย่างไรแต่จะทำอะไรบุ่มบ่ามก็ไม่ได้ครับจึงให้ม้าเร็วนั้นส่งจดหมายนะครับไปหาโจโฉโจโฉได้ทราบข่าวว่ามาบัดนี้นะครับเมืองหน้าด่านอย่างเมืองอ้วนเซียก็ได้เสียไปแล้วความสำคัญของเมืองอ้วนเซียก็ถือได้ว่าเป็นเมืองที่เป็นเมืองกันชนก่อนที่จะเข้ามาสู่เมืองฮูโตซะด้วยซ้ำซึ่งเมืองฮูโตนั้นเป็นเมืองหลวงที่โจโฉนั้นมีอิทธิพลเป็นอย่างมากพอโจโฉได้ทราบข่าวครับจึงได้ทำหนังสือจดหมายนะครับแต่ว่าใส่เอาไว้ในถุงแพรนะฮะแล้วก็ผูกมัดอย่างเต็มที่เลยทีเดียวแล้วครับฝากให้ม้าเร็วรีบไปแจ้งข่าวให้เตียวเลี้ยวได้ทราบว่าท่านโจโฉสมุหานายกวุยกงได้มีหนังสือจดหมายอยู่ในถุงแพรนี้มาถึงท่านเตียวเลี้ยวแต่ถ้าไม่ถึงคราววิกฤตจริงๆห้ามท่านเตียวเลี้ยวเปิดอ่านรอจนกระทั่งถึงจุดที่เป็นวิกฤตท่านเตียวเลี้ยวสามารถเปิดอ่านได้อย่างเต็มที่เตียวเลี้ยวรับคำแล้วก็รับถุงแพรมาเป็นที่เรียบร้อยต่อมาอีกไม่นานครับซุนกวนก็ทำการขยายผลยึดเมืองอ้วนเซียได้ก็บุกเข้าที่เมืองหับป๋ากรีธาทัพมาถึง สิบหมื่น หรือว่า หนึ่งแสน นายโดยให้กำเหลงและลิบองเป็นแม่ทัพหน้ายกกองทัพหลักนะครับจำนวนหลายหมื่นมาทีเดียวในขณะที่ซุนกวนก็กรีธาทัพมาด้วยพรั่งพร้อมมากับเล่งทองที่เป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่เหมือนกันนำกองทัพมาแต่ไม่มากนักเป็นทัพกลางตามติดกองทัพด้านหน้าที่มี กำเหลงและลีบองยกมาก่อนข่าวสารทางการทหารในเรื่องของการเคลื่อนพลของทัพฝ่ายกังตังที่มีซุนกวนนั้นเป็นหัวเรือใหญ่ก็มาถึงหูไม่พ้นสายตาของเตียวเลี้ยวผู้ซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่ดูแลด่านหน้าในขณะนั้นเตียวเลี้ยวได้ทำการเรียกให้ลิเตียนและงักจิ้นซึ่งเป็นรองแม่ทัพมาทำการประชุมหารือกันนะครับปรากฏว่าเขาก็เล่าให้ฟังว่าท่านโจโฉนั้นมีคำสั่งมีคำแนะนำมี advice อยู่ในถุงแพรนี้ถึงเวลาแล้วที่เป็นเวลาวิกฤตเราจะต้องทำการเปิดอ่านก็ปรากฏว่าเตียวเลี้ยวก็ทำการเปิดอ่านพอเปิดมาปุ๊บโจโฉเขียนว่าให้เตียวเลี้ยวเป็นแม่ทัพใหญ่ให้ลิเตียนช่วยเหลือเตียวเลี้ยวทำการปะทะอย่างเต็มที่แบบไม่คิดชีวิตโดยให้งักจิ้นทำการรักษาเมืองหับป๋าเอาไว้ให้จงได้ พอแม่ทัพทั้งสามของโจโฉนะครับที่อยู่ที่หน้างานณเมืองหับป๋าเนี่ยนะครับได้ทราบข่าวแล้วก็เกิดการพูดคุยกันอย่างมากมายมหาศาลคนที่เป็นหัวเรือใหญ่ที่อยู่ที่หับป๋านั้นก็คือเตียวเลี้ยวนะครับเตียวเลี้ยวนั้นได้พูดคุยแล้วก็สอบถามเป็นการซาวเสียงดูว่าจะเอาอย่างไรนะฮะปรากฏว่าลิเตียนนะครับซึ่งโจโฉอยากจะให้ไปเป็นรองแม่ทัพในการต่อสู้แล้วก็รับมือนะกับซุนกวนเนี่ยก็บอกว่าข้าไม่มีความเห็นแต่อย่างใดงักจิ้นซึ่งเป็นนายทหารอีกคนหนึ่งนะครับที่อยู่ที่หน้างานนั้นก็สังเกตเห็นลิเตียนว่าไม่ได้มีความเห็นอะไรนะฮะแล้วก็ดูท่าทางจะเฉยชาและเฉยเมยต่อเตียวเลี้ยวในใจของงักจิ้นก็รู้ดีอยู่แล้วครับว่าเตียวเลี้ยวแล้วก็ลิเตียนเนี่ยเขาไม่ถูกกันสอนศีลไม่กินกันหรืออาจจะมีการขัดผลประโยชน์ภายในทางด้านการเมืองภายในในกวนนะของโจโฉเลยทีเดียวงักจิ้นก็เหมือนจะเลือกข้างแล้วครับก็บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันในเมื่อท่านลิเตียนเนี่ยไม่มีความเห็นข้างักจิ้นคิดว่าเราไม่ต้องไปออกรบหรอกนะอย่างที่ท่านโจโฉบอกไม่ต้องเอาแบบนั้นเราเนี่ยอยู่ในเมืองหับป๋าอยู่ภายใต้ป้อมปราการนะอยู่ภายใต้ป้อมปราการนะอย่าให้ข้าศึกเข้ามาเตียวเลี้ยวครับโอ้โหพอได้ยินในสิ่งที่งักจิ้นพูดนะฮะก็เข้าใจว่างักจิ้นกับลิเตียนคงจะซีกันเนี่ยนะครับก็บอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้เราเป็นชายชาติทหารจะปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้ไม่ออกไปต่อสู้คนเขาจะได้หยามเหยียดพวกเราเอาอย่างนี้ก็แล้วกันในเมื่อท่านทั้งสองคนก็คือลิเตียนและงักจิ้นตัดสินใจที่จะอยู่ภายใต้นะฮะอยู่ด้านหลังของกำแพงเมืองป้อมปราการเนี่ยข้าก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่าข้าเตียวเลี้ยวเนี่ยจะพากำลังทหารเนี่ยออกไปแล้วก็ต่อสู้จนตัวตายไม่คิดชีวิตเพื่อรักษาแผ่นดินนี้ของนายท่านโจโฉเอาไว้ให้จงได้ปรากฏว่าลิเตียนนะครับซึ่งไม่ถูกกับเตียวเลี้ยวนะฮะที่ได้เป็นหัวหน้าตัวเองณที่หน้างานนั้นเนี่ยครับเลือดลมของความกล้าหาญนะฮะมันได้กลบ bias หรือว่าความเป็นอคติส่วนตัวที่มีต่อเตียวเลี้ยวไปเลยบอกว่าท่านเตียวเลี้ยวในเมื่อท่านเตียวเลี้ยวตัดสินใจนะที่จะไปทำการต่อสู้นะแล้วข้าลิเตียนจะหดหัวอยู่ในกระดองแบบนี้ได้อย่างไรเอาเป็นว่าท่านเตียวเลี้ยวสั่งมาได้เลยข้าลิเตียนจะรับคำสั่งทำทันทีปฏิบัติออกไปทำการสู้รบอย่างห้าวหาญเช่นเดียวกันโอ้แน่นอนครับงักจิ้นจะมาอยู่ข้างหลังคนเดียวก็บอกข้างักจิ้นก็ขออาสาไปด้วยเตียวเลี้ยวบอกดีแหมแทบจะเอามือมาประสานกันแล้วก็จะฮัชช่าแล้วครับมา แต่ไม่มีครับตอนนั้นยังไม่มีฮัทซ่าเขาบอกดีมากพวกเราเอางี้ก็แล้วกันในเมื่อท่านลิเตียนตัดสินใจแล้วมีสะพานอยู่สะพานหนึ่งชื่อสะพานเสียวเกียวให้ท่านลิเตียนเอาทหารหลักพันก็จัดทหารหลักพันเนี่ยไปทำการซุ่มถ้าเกิดว่าซุนกวนมาให้ทำการลอบสังหารนะซุ่มโจมตีให้ซุนกวนนั้นจะต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจเลยทีเดียวแล้วครับลิเตียนก็รับคำสั่งท่านแม่ทัพเตียวเลี้ยวเตียวเลี้ยวจึงได้ทำการเคลื่อนพลไปพร้อมกับลิเตียนและงักจิ้นโดยสั่งการให้งักจิ้นทำตัวเป็นดีคอยหรือว่าตัวล่อในขณะเดียวกันที่ทหารฝ่ายซุนกวนนั้นมีกำเหลงและลีบองนั้นนำทัพหน้ามาอย่างห้าวหาญซุนกวนและเล่งทองเป็นทัพที่ตามมาสนับสนุนเรียกได้ว่าเป็นทัพหลักเลยก็ว่าได้งักจิ้นเมื่อเห็นกำเหลงและลีบองนำกองทัพใหญ่มาเป็นทัพหน้าเข้าทำการประมือตามแผนการของเตียวเลี้ยวต่อสู้กันอย่างเรียกได้ว่าโปปะโปปะต่อสู้กันไปต่อสู้กันมางักจิ้นทำตามแผนที่เตียวเลี้ยวได้วางไว้คือทำการล่อให้กองทัพของกำเหลงและลีบองเคลื่อนพลเพื่อมาบุกเข้าตีเพราะตัวงักจิ้นนั้นทำการแซงว่าเสียท่าเสียทีทำการถอยมาถอยมาถอยมาในขณะที่กำเหลงและลีบองนั้นกำลังเมามันกับการไล่ล่ากองทัพของงักจิ้นอย่างเป็นพลวันเรียกได้ว่าโอ้โหงักจิ้นก็ทำท่าเลิกลักเลิกลักนะฮะทำเป็นถอย เล่นละครดีแทบจะได้ตุ๊กตาทองเลยกระมังกำเหลงลีบองพาทหารตามไปซุนกวนได้ข่าวแล้วข้างหน้าส่งข่าวมาแล้วบอกท่านแม่ทัพลีบองและท่านแม่ทัพกำเหลงนั้นมีชัยไปแล้วตอนนี้กำลังตามตีกองทัพของงักจิ้นจะบุกเข้าไปที่เมืองหับป๋าไม่ช้าไม่นานซึ่งซุนกวนพอได้ยินแบบนี้ก็ฮึกเหิมฮึกเหิมขึ้นมาบอกพวกเราบุกเข้าไปซุนกวนพร้อมกับเล่งทองและกำลังทหารจำนวนมากมายมหาศาลเคลื่อนพลไปเพื่อทำการสนับสนุนและเข้าตีเมืองหับป๋าอย่างกล้าหาญในขณะเดียวกันลิเตียนนั้นพอเห็นจังหวะได้ทำการทำลายสะพานเสียวเกียวซึ่งเป็นทางถอยของทัพซุนกวนที่จะไปออกทางแม่น้ำปรากฏว่าพอลิเตียนทำการทำลายสะพานเสียวเกียวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็พากำลังทหารซุ่มโจมตีเข้ามาเรียกได้ว่าม้านี่ร้องกันฮีเลยทีเดียวเลยซุนกวนตกใจเป็นอย่างมากฝ่ายเล่งทองทำการประกบทำการรักษาความปลอดภัยให้กับซุนกวนปรากฏว่ากองทัพของลิเตียนและทัพใหญ่ของเตียวเลียวนั้นสามารถที่จะบดขยี้บดขยี้ ทหารของฝ่ายซุนกวนและเล่งทองไปได้เป็นอย่างมากมายเลยทีเดียวซุนกวนเห็นท่าไม่ดีบอกต้องถอยเสียแล้วก็ทำการถอยม้าชักม้าถอยในขณะที่ทหารนั้นก็ร่อยหลอตายไปมากกว่าครึ่งหนึ่งเล่งทองบอกนายท่านรีบกลับไปลูกน้องคนอื่นบอกนายท่านรีบกลับไปปรากฏว่าเล่งทองนั้นโอ้โหบาดเจ็บสาหัสเรียกได้ว่าแสนสาหัสเลยทีเดียวแล้วครับโดนทวนโดนคมอาวุธต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าเจ็บตัวไปอย่างมากมายมหาศาลซุนกวนถอยทัพไปตัวเองก็ขี่ม้าแทบจะอยู่คนเดียวปรากฏว่าเบื้องหน้านั้นจะต้องข้ามสะพานเสียวเกียวที่ข้ามมาก่อนหน้านี้แม่แต่ว่าลิเตียนได้ทำการทำลายสะพานเสียวเกียวไปแล้วแล้วจะข้ามแม่น้ำที่กว้างใหญ่ไพศาลได้อย่างไรปรากฏว่าลูกน้องตะโกนบอกนายท่านซุนกวนถอยม้ามาแล้วรีบกระโจนม้าของนายท่านข้ามไปให้จงได้โอ้โห มันจะเป็นอย่างนั้นไปได้อย่างไรล่ะครับท่านผู้ชมครับแม่น้ำนั้นกว้างใหญ่ไพศาลพอสมควรอาจจะไม่ได้กว้างมากแต่ก็ยากที่ม้าจะสามารถควบกระโจนข้ามแม่น้ำนั้นไปได้ซุนกวนทำตามสิ่งที่ลูกน้องได้ให้คำแนะนำทำการถอยม้าถอยม้ามาแล้วก็สั่งช้าม้านะพุ่งม้าไปนะครับกระโจนโอ้โหอัศจรรย์ใจทำให้นึกถึงเมื่อแม่น้ำตันเขที่เล่าปี่นั้นขี่ม้าเต็กเหล่าข้ามแม่น้ำตันเขได้ซุนกวนก็เฉกเช่นเดียวกันครับนี่มันปาฏิหาริย์หรืออย่างไรม้าที่ซุนกวนขี่อยู่นั้นเกิดอาการฮอร์โมนหรืออะไรก็ไม่ทราบกระโจนข้ามแม่น้ำที่สะพานเสียวเกียวนั้นขาดอยู่ข้ามไปได้อย่างหวุดหวิดเลยทีเดียวซุนกวนสามารถที่จะควบม้าต่อไปกลับเข้าค่ายของซุนกวนได้อย่างปลอดภัยเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจต่อสายตาของผู้คนที่เห็นหรือนี่อาจจะเป็นบุญบารมีหรือไม่อย่างไรของซุนกวนในขณะที่เล่งทองนั้นก็โซซัดโซเซเอาตัวรอดไปได้แต่ก็บาดเจ็บสาหัสเลยทีเดียวลูกน้องนั้นสูญเสียไปมากกว่าครึ่งกองทัพในขณะที่ลีบองและกำเหลงได้ทราบข่าวว่าซุนกวนนั้นโดนบทขยี้ก็ใจเสียแล้วครับอยากจะรีบไปดูซุนกวนจึงทำการถอยทัพทหารนั้นแทบจะไม่เหลือหลอเลยทีเดียวทำการลัดเลาะจนกระทั่งเข้าค่ายไปได้เตียวเลี้ยวเห็นเช่นนั้นก็ทำการฉลองชัยบอกนี่สามารถเอาชนะฝ่ายของซุนกวนไปได้แต่ยังไม่ประมาทเนื่องจากทหารฝ่ายของหับป๋านั้นนะที่มีเตียวเลี้ยวเนี่ยเป็นผู้บัญชาสูงสุดมีกำลังที่น้อยจึงไม่ตามตีสั่งถอยกลับเข้าเมืองหับป๋าก็เป็นอันว่าศึกที่หับป๋านั้นเตียวเลี้ยวสามารถนำกองทัพของฝ่ายโจโฉเอาชนะทัพของซุนกวนไปได้อย่างราบคาบเลยทีเดียวอันความพ่ายแพ้ของฝ่ายซุนกวนนั้นเป็นที่ครั่นคร้ามไปทั่วกังตังเลยทีเดียวท่านผู้ชมลองนึกภาพดูนะครับว่าผู้ปกครองสูงสุดของกังตังอย่างซุนกวนนั้นแทบจะเอาชีวิตไม่รอดพี่น้องประชาชนชาวกังตังนั้นจะอยู่อย่างเป็นสุขได้อย่างไรชื่อเสียงเรียงนามของแม่ทัพเตียวเลี้ยวที่มีความเกรียงไกรนั้นทำให้ผู้คนชาวกังตังนั้นมีความหวาดวิตกเป็นอย่างมากแม้กระทั่งเด็กที่ยังเล็กๆอยู่ถ้าร้องไห้กระจองงองแงออกอาการเกเรต่อคุณพ่อคุณแม่พ่อแม่ของเด็กเพียงแค่เอ่ยชื่อเตียวเลี้ยวนั้นเด็กหยุดเกเรทันทีเลยทีเดียวชื่อเสียงของเตียวเลี้ยวนั้นเลื่องระบือไกลหากแต่ว่าสงครามยังไม่จบก็ยังไม่สามารถสรุปได้อย่างครบถ้วนเตียวเลี้ยวรู้ดีว่ากำลังทหารในเมืองหับป่านั้นมีอยู่ไม่มากมายนักในขณะที่ซุนกวนนั้นก็เร่งทำการระดมเกณฑ์ทหารจากกังตังมาแนวหน้าอย่างมากมายข่าวนี้เตียวเลี้ยวรีบส่งลูกน้องไปที่ฮันตงซึ่งโจโฉนั้นสามารถปราบเมืองฮันตงได้อย่างราบคาบส่งจดหมายน้อยไปหาโจโฉแล้วบอกว่าท่านโจโฉข้าเตียวเลี้ยวสามารถป้องกันหับป่าไว้ได้หากแต่ว่ากำลังพลนั้นน้อยนักคงไม่สามารถรักษาหับป่าไว้ได้อีกนานแสนนานขอให้ท่านโจโฉนั้นได้กรีธาทัพใหญ่พากำลังพลทหารทั้งหลายนั้นมาอย่างมากมายมาช่วยหับป่าเพื่อทำการเข้าตีกังตังให้จงได้โจโฉนั้นในใจก็อยากที่จะเอาชนะเล่าปี่เพราะมีความแค้นใจนะครับผมเชื่อว่าลึกๆแล้วเขาเข้าใจว่าเล่าปี่นั้นเป็นคนที่ทรยศต่อตัวเองโจโฉนั้นให้โอกาสเล่าปี่อยากจะได้เล่าปี่เป็นลูกน้องช่วยเหลือเล่าปี่อย่างมากมายมหาศาลมาตลอดมาแต่ว่าเล่าปี่นั้นกลับคิดคดทรยศต่อโจโฉอย่างเรื่อยมา สิ่งนี้ทำให้โจโฉนั้นก็ถามลูกน้องแล้วครับเร่งระดมนะฮะพูดคุยกับบรรดาที่ปรึกษาทั้งหลายว่าจะเอาอย่างไรกันดีละทีนี้จะทำการบุกไปที่เมืองจกตะวันตกได้หรือยังอยากจะทำการปราบเล่าปีเสียเหลือเกินปรากฏว่าที่ปรึกษาคนหนึ่งทำการยกมือขึ้นมาบอกท่านโจโฉข้าขอพูดอะไรหน่อยโจโฉหันไปคนนั้นไม่ใช่ใครอื่นเป็นคนแซ่เดียวกันกับเล่าปีคือเล่าหัวครับเล่าหัวนั้นแหมเป็นคนแซ่เดียวกันแต่ว่าอยู่ต่างอุดมการณ์นะทำการช่วยโจโฉอย่างมากมายในขณะที่เล่าปีนั้นอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับโจโฉเล่าหัวเป็นที่ปรึกษาที่มีความรู้ความสามารถเป็นอย่างมากนะครับก็บอกกับโจโฉว่ามาบัดนี้กำลังพลกำลังทหารของเล่าปีนั้นมีความเข้มแข็งเป็นอย่างมากยังไม่ใช่เวลาที่เราจะทำการบุกในตอนนี้หากแต่ว่าตอนนี้ข้าเล่าหัวเชื่อว่าทหารฝ่ายของกังตังนั้นจะต้องเสียขวัญเป็นอย่างมากแม่ทัพเตียวเลี้ยวสามารถเอาชนะทหารกังตังไปได้ขอให้ท่านโจโฉกรีธาทัพใหญ่บุกลงทางตอนใต้ไปทำการสมทบไปทำการนำพลนำทัพช่วยเหลือท่านเตียวเลี้ยวในการบดขยี้และยึดกังตังมาให้ได้อย่างมั่นคงโจโฉได้ฟังในสิ่งที่เล่าหัวพูดก็มีเหตุผลก็เลยสั่งให้เตียวคับและแฮหัวเอียนนั้นทำการอยู่รักษาด่านที่มีความสำคัญในขณะที่โจโฉนั้นก็ได้พากำลังทหารทั้งหลายนั้นยกพลลงใต้อย่างไม่รู้เหน็ดไม่รู้เหนื่อยแต่แน่นอนละครับทหารนั้นเดินทางไกลก็คงจะยากนะครับที่จะมีความฮึกเหิมใจก็คงจะคิดถึงบ้านสิ่งนี้ซุนกวนรู้เป็นอย่างดีก็ทำการปรึกษาหารือกับบรรดาลูกน้องว่าจะทำอย่างไรต่อไปทีมงานของซุนกวนก็ทำการปรึกษาหารือพูดคุยกันนะครับก็ตัดสินใจกันว่าจะทำการวางแนวกองเรือตามปากน้ำต่างๆเพื่อทำการรักษาไม่ให้โจโฉนั้นบุกผ่านในบริเวณที่เป็นลำน้ำไปได้ก็วางอย่างเป็นมั่นคงเลยทีเดียวแล้วครับท่านผู้ชมครับเรียกว่าปลอดภัยโจโฉคงผ่านมาได้ยากก็ต้องมาที่เมืองหับป๋านี่แหละทำการบีบให้โฟกัสผ่านทางเมืองหับป๋าเสียก่อนเมื่อโจโฉนั้นเดินทัพมาถึงก็ทำการตั้งค่ายอยู่ในแถบๆเมืองหับป๋านะครับใกล้ๆบริเวณเมืองหับป๋าข่าวการตั้งค่ายของโจโฉนั้นมาเข้าหูซุนกวนไปที่เรียบร้อยแล้วซุนกวนไม่รอช้าทำการเรียกระดมบรรดาที่ปรึกษาทั้งหลายนะครับมาพูดคุยว่าจะทำอย่างไรกันดีละทีนี้แต่ตอนนั้นครับท่านผู้ชมครับก็ต้องกล่าวว่าบารมีของซุนกวนนั้นเติบโตขึ้นมามากพอสมควรเมื่อเวลาผ่านไปนะครับประสบการณ์ในการต่อสู้นะครับและชื่อเสียง reputation ของซุนกวนนั้นก็เป็นที่ประจักษ์ของลูกน้องนะครับลูกน้องที่เคยค้านการต่อสู้กับโจโฉอย่างเตียวเจียวนั้นได้ทำการยกมือเพื่อเสนอแผนบอกว่าท่านซุนกวนข้าขอเสนอแผนในการปราบทัพโจโฉเสียหน่อยซุนกวนหันไปหาที่ปรึกษาใหญ่ที่ชื่อว่าเตียวเจียวว่าท่านเตียวเจียวท่านมีอะไรเชิญท่านได้กล่าวมาได้เลยเตียวเจียวซึ่งเป็นที่ปรึกษาใหญ่ได้ทำการเสนอว่าข้าทำการประเมินสถานการณ์แล้วก็เห็นได้ว่าทหารฝ่ายของโจโฉนั้นเคลื่อนพลมาด้วยระยะทางที่ไกลพอสมควรใช้เวลาพอสมควรเชื่อว่าทหารนั้นจะมีความอิดโรยแม้ว่าจะมีกำลังทหารมากแต่ power หรือกำลังของทหารเนี่ย energy เนี่ยมันตกไปเยอะแล้วเห็นควรว่าจะต้องทำการปล้นค่ายเพื่อทำการทำลายขวัญของทหารโจโฉให้จงได้ในเวลากลางคืนปรากฏว่าก็มีนายทหารคนหนึ่งยกมือขึ้นมาข้าขออาสาท่านซุนกวนข้าขออาสาซุนกวนหันไปไม่ใช่ใครอื่นคนนั้นคือเล่งทองครับ เล่งทองบอกว่าข้าขอกำลังทหารสัก สามพัน นายท่านซุนกวนในค่ำคืนนี้จะพาทหารไปทำการทำลายขวัญของฝ่ายโจโฉให้จงได้ปรากฏว่าท่านผู้ชมครับลูกน้องของซุนกวนทำการยกมือคนนั้นไม่ใช่ใครอื่นเขาชื่อว่าเล่งทองเล่งทองบอกว่าท่านซุนกวนไม่ต้องรอกลางคืนเดี๋ยวข้านี่จะยกกำลังทหารเนี่ยไปทำการต่อสู้กับทัพของโจโฉแบบซึ่งหน้าก็เมื่อฝ่ายโจโฉนั้นมีความเหนื่อยล้ามาอย่างมากมายมหาศาลก็เชื่อว่าข้าสามารถประมือได้ซุนกวนถามว่าท่านเล่งทองท่านต้องการทหารสักเท่าไหร่กันเล่งทองบอกว่าข้าขอสัก สามพัน ก็แล้วกันเดี๋ยวจะยกทัพไปปะหน้าทหารฝ่ายของโจโฉเสียหน่อยปรากฏว่าครับซุนกวนก็อนุญาตครับแล้วให้ทหาร สามพัน นายไปกับเล่งทองเมื่อเคลื่อนพลไปฮะเล่งทองก็ไปเจอกับกองทัพของเตียวเลี้ยวคู่ปรับเก่าอีกแล้วเตียวเลี้ยวก็ทำการต่อสู้ประมือกับเล่งทองอยู่ประมาณสักห้าสิบเพลงไม่รู้แพ้ไม่รู้ชนะแหมฝีมือนั้นใกล้เคียงกันเป็นอย่างมากซุนกวนมองไปเห็นข้างหน้าบอกทหารบอกเป็นห่วงเล่งทองเหลือเกินเพิ่งหายเจ็บหายไข้ให้ทหารไปตามเล่งทองกลับมาก่อนก็ผละออกจากกันนะครับการประมือระหว่างกองทัพของเตียวเลี้ยวและเล่งทองนั้นก็หยุดไปแบบชั่วคราวไปก่อนเมื่อกลับเข้าค่ายมาซุนกวนก็วิตกกังวลแล้วครับคนหนึ่งที่เห็นสีหน้าของซุนกวนวิตกกังวลก็คือกำเหลงเสนอว่าท่านซุนกวนเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวตอนกลางคืนข้ากำเหลงขอทหารสักหนึ่งกองร้อยไม่ต้องเยอะมากสักร้อยนายเพื่อทำการบุกไปปล้นค่ายของโจโฉในเวลากลางคืนตีโจรต้องตีที่หัวหน้าเลยนะเดี๋ยวไปบุกปล้นค่ายโจโฉเสียเลยซุนกวนเห็นว่ากำเหลงนั้นต้องการเพียงแค่หนึ่งกองร้อยแล้วก็เห็นฝีไม้ลายมือของกำเหลงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ทำการรบกับแม่ทัพจิวยี่ก็บอกว่าอนุญาตเอาอย่างนี้ข้าจะให้ทหารหนึ่งกองร้อยไปกับท่านตามที่ท่านต้องการกำเหลงขอบคุณซุนกวนและในเวลากลางคืนตะวันนั้นตกดินดวงจันทร์นั้นเคลื่อนคล้อยขึ้นมาแทนในขณะที่ทหารฝ่ายของโจโฉนั้นทำการตั้งค่ายก็ไม่ได้มีความประมาทหรอกครับนำการวางขวากหนามที่เป็นโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นหนามนะเป็นเครื่องกีดขวางแล้วก็พักผ่อนหลังจากการเดินทางไกลมาพอสมควรก็เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากำเหลงหาจังหวะเวลาหาช่องทางก็พยายามที่จะบุกฝ่าขวากหนามนั้นเข้าไปปรากฏว่าแม้ว่าจะมีความยากลำบากเป็นมากมายเลยทีเดียวแต่ว่ากำเหลงก็สามารถที่จะพาลูกน้องลัดเลาะบุกเข้าไปผ่านขวากหนามไปได้ด้วยความสามารถและไหวพริบปฏิภาณพอเข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะก็ทำการเฮลั่นกลองรบทำการบดขยี้ทหารของโจโฉทหารโจโฉนั้นตกใจเป็นอย่างมากเพราะว่าผ่านเครื่องกีดขวางมาได้อย่างไรเกิดการแตกทัพอย่างมากมายโจโฉนั้นเกิดอาการอกสั่นขวัญแขวนทำให้กำเหลงนั้นสามารถที่จะกวาดล้างทหารของโจโฉไปได้อย่างมากมายเป็นการทำลายขวัญของทหารโจโฉไปได้อย่างโอ้โหกระเจิดกระเจิงเลยทีเดียวหลังจากนั้นกำเหลงก็พาลูกน้องออกทางประตูฝั่งทางทิศใต้นะครับของค่ายกลับเข้าค่ายพบกับท่านซุนกวนรายงานความสำเร็จในการทำลายขวัญกำลังใจของทหารฝ่ายของโจโฉไปได้อย่างมากมายมหาศาลซุนกวนรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณเป็นอย่างมาก appreciate เป็นอย่างยิ่งทำการมอบของชำร่วยมากมายมหาศาลนะครับให้กับกำเหลงและลูกน้องเป็นการแสดงให้เห็นถึงความ ยกย่องและเชิดชูคนดีมีความสามารถแห่งกังตังเลยทีเดียวเวลาก็ผ่านไปในวันรุ่งขึ้นนะครับโจโฉก็ได้ทำการส่งให้เตียวเลี้ยวนั้นนำกำลังทัพบุกไปโจมตีค่ายของซุนกวนที่หน้าปากน้ำยี่สูซุนกวนทำการประชุมหารือกับบรรดาลูกน้องว่าจะทำอย่างไรกันดีละทีนี้ปรากฏว่าเล่งทองขออาสานำกองทัพบุกไปทำการต้านทานเตียวเลี้ยวจะขอต่อสู้กับเตียวเลี้ยวอย่างเต็มที่แต่ท่านผู้ชมครับเตียวเลี้ยวไม่ได้มาคนเดียวครับเขาเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่แน่นอนว่าจะต้องมีความรอบจัดมากกว่าเล่งทองเป็นอย่างมากได้พางักจิ้นและลิเตียนมาด้วยเมื่อมาประจันหน้ากันระหว่างกองทัพของเตียวเลี้ยวและเล่งทองเตียวเลี้ยวตบบ่าสั่งงักจิ้นไปทำการรุยต่อสู้ประมือกับเล่งทองให้เต็มที่การต่อสู้ระหว่างงักจิ้นและเล่งทองนั้นเป็นไปด้วยความสูสีรบกันประมาณห้าสิบเพลงหุยเหอไม่รู้แพ้ไม่รู้ชนะปรากฏว่าโจโฉนั้นอยู่ข้างหลังทำการกวักมือเรียกให้โจฮิวซึ่งเป็นญาติของโจโฉมาใกล้ๆแล้วบอกว่าโจฮิวเจ้าไปแอบอยู่ข้างหลังเตียวเลี้ยวในระยะที่สามารถยิงเกาทันได้แล้วถ้าเห็นจังหวะที่เล่งทองนั้นต่อสู้กับงักจิ้นแล้วเผลอไผลให้ทำการยิงเกาทันใส่ม้าโจฮิวรับคำของโจโฉรีบทำการเคลื่อนม้าไปแบบเงียบๆนะรีบแบบเงียบๆพอไปซ่อนอยู่ข้างหลังตัวนะฮะของเตียวเลี้ยวเห็นจังหวะที่เล่งทองนั้นเผลอไผลทำการขึ้นสายเกาทันยิงเกาทันอย่างแม่นยำไปยังม้าของเล่งทองม้าเล่งทองโดนเกาทันของโจฮิวร่วงหล่นลงมาด้วยความเจ็บปวดทำให้เล่งทองนั้นจะต้องร่วงหล่นจากหลังม้ากลิ้งลงไปกับพื้นหลายตลบเลยทีเดียวจังหวะนั้นงักจิ้นทำการพุ่งม้าเข้าไปเตรียมที่จะเงื้อเตรียมที่จะทำการทำร้ายให้เล่งทองนั้นจะต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจปรากฏว่าได้ยินเสียงเกาทันพุ่งมาจากสายอย่างรวดเร็วเฟี้ยวมาจนกระทั่งประทะที่ร่างกายของงักจิ้นงักจิ้นร่วงหล่นลงจากหลังม้าเกิดความชุลมุนกันเกิดขึ้นทหารทั้งสองฝ่ายรีบดึงตัวของหัวหน้าตัวเองกลับเข้าสู่กองทัพของตัวเองงักจิ้นกลับเข้าสู่กองทัพโจโฉเล่งทองกลับเข้าสู่กองทัพของซุนกวนปรากฏว่าเล่งทองซาบซึ้งเป็นอย่างมากหันไปถามขอบคุณจริงๆใครหนอที่ช่วยข้าให้รอดพ้นจากเงื้อมือของงักจิ้นในยามวิกฤตเช่นนี้ปรากฏว่านายใหญ่แห่งกังตังอย่างซุนกวนชี้ไปที่ชายผู้หนึ่งซึ่งยืนจังก้าอยู่ข้างๆแล้วพูดว่าเล่งทองคนที่ช่วยชีวิตเจ้าเอาไว้นั่นก็คือกำเหล่งนั่นเองโอ้โหท่านผู้ชมครับกำเหล่งนั้นมีเคสนะกับเล่งทองอยู่ก่อนเพราะว่ากำเหล่งนั้นในขณะที่ทำการต่อสู้อยู่คนละฝ่ายกับบิดาของเล่งทองทำการสังหารบิดาของเล่งทองให้ลาโลกไปแบบไม่สมัครใจแต่การช่วยเหลือให้เล่งทองนั้นรอดชีวิตไปได้ทำให้เล่งทองกับกำเหล่งนั้นเลิกที่จะเป็นศัตรูคู่อาฆาตต่อกันตลอดกาลเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าเรื่องราวมันจะดูเรียบร้อยสำหรับฝ่ายของซุนกวนแต่การต่อสู้ ราวๆอีกหนึ่งเดือนเศษนั้นฝ่ายของซุนกวนเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำเป็นอย่างมากจะต้องสูญเสียทหารที่มีความสามารถอย่างตันบูและอีกหลายคนเลยทีเดียวแล้วครับท่านผู้ชมครับซุนกวนทำการพูดคุยเจรจาหารือกับลูกน้องว่าจะเอาอย่างไรกันดีล่ะทีนี้โจโฉก็ส่งลูกน้องมาทำการพูดคุยกับซุนกวนว่ายอมแพ้หรือยังซุนกวนยอมแพ้หรือยังปรากฏว่าซุนกวนก็ยังไม่ยอมแพ้ครับทำการบุกเข้าไปต่อสู้กับโจโฉแต่กองทัพของโจโฉนั้นมีความสามารถแล้วก็มีประสบการณ์ในการรบทางบกนะฮะมากกว่าซุนกวนเป็นอย่างมากมีอยู่คราวหนึ่งแล้วครับซุนกวนและลูกน้องอย่างจิวท่ายนะครับจะต้องตกอยู่ภายใต้วงล้อมทหารของโจโฉจำนวนมากมายมหาศาลแทบจะเอาตัวไม่รอดจิวท่ายถึงขนาดจะต้องเอาตัวนะครับบังซุนกวนเอาไว้แล้วพาซุนกวนหนีออกจากวงล้อมทำให้ถูกทวนแทงเข้าที่ร่างกายหลายต่อหลายแผลแทบจะเรียกได้ว่าต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจเลยทีเดียวแต่ก็รอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์เลยทีเดียวซุนกวนนะครับทำการขอบคุณมอบของรางวัลให้กับจิวท่ายด้วยความขอบคุณเป็นยิ่งนักลูกน้องของซุนกวนก็ทำการพูดคุยว่าท่านซุนกวนโจโฉต้องการให้เราสวามิภักดิ์ข้าคิดว่าเราไม่สามารถเอาแข็งชนะแข็งได้จะต้องอ่อนน้อมต่อโจโฉไปเสียก่อนแล้วค่อยวางแผนกันใหม่ในอนาคตทำให้ซุนกวนนั้นต้องยอมแพ้นะฮะต่อโจโฉครับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งของนะครับเพื่อเป็นของกำนันไปให้โจโฉทุกปีในทุกวงรอบเลยทีเดียวเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงการสวามิภักดิ์ต่อส่วนกลางอย่างโจโฉเลยทีเดียวแล้วครับเรื่องราวนั้นก็ทำให้โจโฉนั้นยอมรับการสวามิภักดิ์นะครับของซุนกวนที่จะรับของกำนันทุกปีเพื่อเป็นเครื่องแทนว่าซุนกวนนั้นยอมเป็นลูกน้องของโจโฉเข้าแล้วเมื่อโจโฉยอมรับการสวามิภักดิ์ของฝ่ายซุนกวนไปแล้วก็สั่งให้ซุนกวนนั้นถอยทัพกลับไปก่อนซุนกวนก็ถอยทัพกลับไปเสียโดยดีฝ่ายโจโฉก็สั่งให้เตียวเลี้ยวทำการรักษาเมืองหับป๋าเอาไว้อย่างเข้มแข็งเพื่อป้องกันการกลับลำนะครับของซุนกวนในอนาคตนี่คือชัยชนะในศึกที่หับป๋าของกองทัพโจโฉที่สามารถเอาชนะทัพของซุนกวนได้อย่างราบคาบเลยทีเดียวเมื่อโจโฉกลับไปแหมท่านผู้ชมครับตอนนี้เกิดความกำเริบเสบสารแล้วครับสามารถเอาชนะเตียวล่อแห่งฮันตงได้แล้วก็สามารถเอาชนะฝ่ายของซุนกวนได้ปราบเรียกได้ว่าเหลือแค่เล่าปี่เท่านั้นแม้ว่าซุนกวนนั้นจะไม่เสียดินแดนนะครับแต่ก็ต้องยอมเป็นเมืองที่ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนกับโจโฉโจโฉเหิมเกริมเป็นยิ่งนักตั้งใจว่าจะตั้งตัวเองขึ้นเป็นวุยอ๋องแล้วครับตอนนี้ครับเหตุการณ์กำลังเข้มข้นเลยทีเดียวแล้วครับท่านผู้ชมครับโจโฉนั้นจะได้เป็นวุยอ๋องจริงๆหรือไม่จะมีใครทัดทานกับเรื่องนี้หรือไม่เพราะว่าวุยอ๋องนั้นถือได้ว่าเกินกว่าสิ่งที่โจโฉสมควรจะเป็นแล้วล่ะครับอย่าลืมติดตามรับชมการวิเคราะห์กลยุทธ์สามก๊กโดยผมอาจารย์ Migs ณัฐกฤตเปาอินต่อไปใน อี พี ต่อๆไปขอกำลังใจจากท่านผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วพบกันในคลิปต่อไปดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจี้ยนขอบคุณสวัสดีครับ